ลากทีมุชเปบาปาโดบราเดอร์ก็กาเนาะดอปาคิโพก็กาเด เลมุชานิญเนาะ โอเวตบลอเนาะปา โอเวคีกาเนาะ ปาคีกาเนเนเรบอเรบอเรนาเซคีกาลลเนาะลาตอมัวปูเนปะก็เลซามูไรเนาะ ซามูไรมีเวลปาญอเลดูตาเซ ดูนาดูพอเซบะคีกาเนาะลาตอมัวปูเนปาคีกาเนเนกวาลาซามือบะเตเอลซาบะเนาะ โอมุตนี ไปลอซาคีไอเลดูลาซาเนาะ กวาลาซาดมือบะดูลาซา แพ้ดูลาซาคาเนเน คีกาลลเนาะดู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 ลาซาคีกาเนแต่ชนะเนาะกะบะ ลาก็เตรอคีกาเนเนบะโดคีกาละ บะโดคีกาละบะเนเนแต่ลอซาเราแต่เวล ปบะเกยาลบซาริ เลปตาปุลอเนเลปบะโดเนปบะเกยาลบซาเลปตามีบลาระบะเนเปเลดูลาซาบลอเนาะ แพ้บดาเกละอากอเคียละเนาะบดาเคียนี่เกละกอเคียละเนาะเกยาลอซาละ เอ่ออาบาโดเนาะ และคืนเตซีเนาะและคืนเตซีสราคืนเนสมุนเตสมุไพรตะก็ไม่ลอยายาลอซาเนเนเตนุยคีนุยเสนุยลุนี่เตลาคีลาอะกว่าเวสตาปุลอไครา จะลอลอตตบลาเนาะขอลอดอ กว่าลอซาเคียเนี่ย เลโอ เตซีสรา อาแกปัสอาแกเลสรากาบนเลโอเว จ้าสระเตเวสระ บัตเล่ซอคีกันเนี่ยสตาสตาปุลอตบลานอขอราบาจระเล่เนาะ สระเตอ นาคีกันเนี่ย นนตาปุลอเมียบลาเนนบามาดี ปลาลอนตากมะ มีปลาลอนตากมะเนนตาปุลอลอมาลอเนาะ อบดาเพตบลอยเนาะอันนะฮูสระเตกซอเนอบดาปลาลอตากมาเนาะตาชุราชาแล้วตาปุลอเนลอมาเวเนาะดิซออบดาเอ็ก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 วิลเกซาเนาะดอเลลิจอชคิดิญาเนาะ เยซูคริสต์บดาปา พาริเซโพดอปาซาดูซีโพเนอัสราเนาะเวตกาเนาะ จากเยซูคริสต์ ดิซอบดาปจอรกเยซูคริสต์มอจาเวเวเล ตามาลอเลอลโดกเตเมเวแพเลเตมีแลกเยซูเตอ ตามาลอลโดกเตเน เมเว ลาขอที่ที่เนาะนบาเอกวี จวนกจา เลนสุเลซา นบาเอกวีจวนกจาเลสุเลซาเล เลนสุกิซาเล เลนตา กูตาชาเนลอคีทีทีก็จะสุเตอเล นบาเอกุยปลาอากาดิเนกุยลอนกจาดาเวซอนอ อาเกตาคิตาคิทีนอเจสุเจสุเครบดาโซโลบานอเลมุชานิญานอ เลบตาอุมัวปูเนอาจูอับลอนเน อาเกเลตาเลอโลโดนออาจูอับลอนเนแกตาโลโดระปปโตกบาปวมสุกบากาดมุลบาดมุลบา บากาดโตระกลบาเซบากาโตบาเซบาบาชาจะซุครีเตนญานอเตบระปแบกุยปากาดิเปเปกุยลอปนกจานอดอแต่ตากุยเล ปะแต่เลความรักเนาะปะแต่เลรักคะแนนเนาะ ไม่มีเลปบะปสัวเลปะเตามูปุเนเวเซบลเมียลาโตโคดมีเปแอปมปปาแอกุยโมปาเนาะแอกุยวมสกอ แอลอ แอตาพูแอตาผู้คู่โพขาเลปเหลือเนาะ แอตาลอแอตาสุลอเลปสูเนาะ มีแวบื้อฮือ แต่พี่ตามาเนาะแต่มีเกมีเกเลไปแอนเนาะไอแกเลแต่ตากุยเนาะ บาชาเล ชาวกรีกเนาะเวดานอพาเนแต่แต่กุยเนโอเวลุยที่พะโดเนาะลาขอที่ที่ บาคาเล แต่แต่กุยเล อ่า เยาวชนเนาะแต่แต่กุยเลเนาะตอบแปลโพอับดาเรลอลาซะปะก็เลแต่แต่กุย ลาขอที่ที่เนาะขี้ที่ที่แต่แต่กุยเล ดูเลเธอเนาะแต่แต่กุยเลดูเลเธอนี่มีแวเล โมปาแอพอลีเนาะอพอลีแอโมปาเนาะขี้ที่ที่เนาะเซอร์ทีที่เนมีแวแต่แต่กุยปะบะแอปะวมสกอเนาะ แอปะบะแอปะวมสกอ ลุยทีที่เนแกแวแต่แต่กุยละลดดกเตเนาะ ปะก็เลอากาเป อากาเปเนเนปะบะแอปะญอเลปะกวาดมือบะ อากวานาเกบะดมือเกบะบะกวามือ คันเนแต่แต่กุยละลดดเตลเยซูคริสต์ดามาลอบาเนาะ เลลิจอชกิเนียเตเวเนาะ ปะบะแอปากาดีเปลปนกจาดเวซอเนเนาะ เปไม่กว่าเลปตามูปเนกจาซวาเอกุยปาลาโตโคดกาเนาะเอเอปาดอตกาดอตกาเนาะ แพ้กจาซวาเอปาเน ปาดอตกาตกาเนปบะเอดอปวมสกอเนาะปปูเวจเจเนาะเลปโคปเคเนาะ ตาเลกจาซวาเตลปาตกาดอตกาเนแกเว ปะก็เล อ่าอาเกียโกดเวลเนาะกจาซวาเตลปาตกาตกาเนแกกจาซวาเกียโกเนาะดิซอปดา ปะแกกจาซวาพอลีปะบะเอกุยลาปซาเนาะ เปมิเตกุยลาปซาบะเนเน เปมิเตเล เปเอกจาซวาบาชาเลปตามูปูเนปเตเอปวมสกอปเตเอปดปูเว ดิซอยเนเนแกเวเลตาเล ပတဲတာလေတာကလောကလောတဲ့မလေတာမူနော်ပါနော်တာလာမူနော်လာလောတီလောချဲနေမြေဝဒါလေပဘာအဲကကြယွာအဲပန်အဲပကခဒီဆောပဲလောပနကကြနော်အနေကဲလေတာလောလိုဒိုလောကြဆုခရေဘဒဆိုလိုပါလေလီချောချီနော်လေမချန်ညာနော်ဘာချာလာလိုဒိုကတလေပတောမူနာပူနာနေပေမတီလဟိုကမစကောတဂါကေတဂါကေလေဘဒါလောခီနေနော်ဖဲလောခီအခါနေနေနေမလက်ခေါ်ဖောင်းနေနေအဘဒါတန်နာနေမတီနိုကမစကောတဂါကေတဂါကေလန်တောင်မောပူနော်နုလဒမီကေကိုလတာဖိတမမီကေနော်နေမတီနိုကမစကောဘဒါတုကောဘတာကောတာခဲတနာတာကောနေဖဲရီခီဖဲအဘဒါလောခီအခါနေနေနဘလဲခေါ်အချူထူရကေခေါ်အချူထူရကေဒီစောတော့ဒီစောဘဒါအကေအိုဒေါအဲပကောကำลังใจเลอากอยเนาะအကေပဲတာလလူဒိုလပဘာမာဒီဆောလကေစုခီဗျာတဲဘတဲတဲဘာပလေမချန်ညာနော်ပေမေမာလထောပဲထောအနကောနေတာလကကြစုခီတဲ့နေညာနေလပတောမူပနေအကောဘာချာပဘာကုကလဲချနော်ပဘာကုကလဲချနော်ကကြစုခီဘဒါတဲဘာပလေအဲပရာကဒီဒီဆောပဲတော့ပနကကြတဲ့ဗျာဆောမောကကြဇွာချွေလဘပကောတဲ့။